รางวัลพิเศษ 3 ตัวบน งวดประจำวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก 8 8 8 ย้ำอีกครั้งนะคะ 8 8 8
เฮ้ย มึงถูกก็ใช่ดิ บอกแล้ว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 เบิ้ลมันต้องมาสักงวดหนึ่งเจ๊
ดีใจด้วยเพื่อน
โอ้ย
เฮ้ยอย่างเงี้ยเอางี้ไหมถูกหวยแล้ว
เดี๋ยวเรียก
ไปทำบุญไหมไปทำบุญกันไหม
ได้ไปทำบุญไปวัดไหนดีวัดไหนดีเพื่อนได้ อย่างเงี้ย
อันนี้เพิ่งเดินทางมาจากต่างประเทศ เพราะว่ามาทำงานแบบนี้ก็มาทำแบบชั่วคราว หาเงินไปเรียนต่อ น้องนี่ จบปริญญาตรีที่ชิคาโก
โอ้
แล้วก็ไปต่อปริญญาโทที่เมืองเช็ก
ว้าว
ตอนนี้กลับมาทำปริญญาเอกที่วัดพระบาทน้ำพุ
โอ้
เขาศึกษาเรื่องเป็นอยากจะเป็นแพทย์เป็นอะไร พอดีมาถึงปั๊บไม่เจอเจ้าสำนัก บินไปต่างประเทศซะก่อน
บินไปไหนอ่ะ
ฮ่องกง You speak okay? You speak English?
Speak English with her ล่ะ
Yeah, speak.
Yeah, I can smoke. I speak.
Yeah.
Speak.
สองมือกราบลงที่ตรงพื้น แทบบาทยาโม ที่นั้นเติบโต เพราะพรไม่ยาก ลูกทิ้งแผ่นดินที่นิสานจากมิตรวงวานบ้านป่า เพื่อก้าวเข้ามา เป็นศิลปินไป ให้ทิ้งบ้านไปเพราะคำยามหมิ่น บัดนี้หลานมากราบย่าแล้วความหวังเพลิดเพลว ไม่สิ้น สุขหน้าจูบยินเบื้องบาจา ตน